ฮะ B-boy อาชีครับ
Yeah แล้วแป๊บแป๊บฮะ Yeah แท็กฮะ กระดอบแปะฮะ ไปแล้วฮะ
ไกลแล้วฮะให้ลูกพี่ผมบาเลียวหน่อยครับไป
เบสไลน์
บาเลียวบาเลียว
ปกติบอกไม่เลี้ยวเหรอ
เต้นไปนะฮะ beatbox ไปด้วยฮะ
ใบไม้กระเด็นเลย
ใบไม้กระเด็นฮะเอฟเฟกต์เยอะมากฮะ
ดีดเองเต้นเองนะฮะเด็กโรงเรียนบุญก็ต้องประมาณนี้นะฮะ
เฮ้ยนั่นมันป้ายอะไรครับ
เอ๊ะจะมาป้ายอะไร
เดินตามไปเลย
เราสงสัยเราจึงเข้าไปดู ด้วยความอยากรู้ที่เจอใครกับตัดเล็บของใครก็ไม่รู้
มัน
ไม่ใช่นะ
อ่านว่า
มันเหมือนกับมี
ครับเราอ่านภาษาบาลีไม่ออกนะฮะ
ภาษา สายอะไร
บีบอยโง่ฮะตนาปยะยา
โก
อิเค พึงตัดความโกรธด้วยปัญญาสาธุ
สาธุ
อ่าต่อ
ต่อได้นะก็ต่อ
ฝั่งนี้เลยรับไปเลย
ยุงเยอะ
มีบ้านพักครัวพี่เต้ยบ้านพักครัว
พอแล้วมั้งฮะ
เดินไปงูกับขาทำอะไร
พอแล้วมั้งฮะ มันจะไกลแล้วนะฮะ
ใจแล้วนะ
หนับบาต่อเดินกลับนะฮะ
ต่อ
เย็น เอิบอัพ
เยอะเยอะ
ไว้ไว้ไว้ ว้าว
ว้าว
น่ารักอ่ะ
ว้าว
คนขับใช่ไหม
ว้าว ข้างนอกจอดรถ ลงมา ไม่มีอะไรจะมีเลี้ยงเหล้า
เกิดอะไรขึ้นนะฮะเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยวันนี้เรามาเป็นบ้าอะไร
นี่คือ ห้องพระครูอาจารย์กรรมนะฮะทางนี้นะฮะ แล้วถ้าเกิดเราเดินเข้าไปตอนนี้นะฮะ เส้นผมได้โปรยไป
ตอนนี้ เส้นผมป่วยไปฟุ้งกระจายเต็มท้องฟ้า เย่
อสุจิเซลวันเกิดเมคา
<laughs> สาดเต็มหน้า
พุ่งปีใส่หน้าแล้วก็แทกบ่า
ตอนนี้เราอัดได้กี่นาทีแล้วฮะเรามาดูกัน
โอยาโอยา
โอ้ 3 ชั่วโมง1นาที
โอยาโอยา
3 ชั่วโมง 3 นาทีอีก29 วิฮะ
หลานพ่อเลย
3 นาที
มาดูฮะดูหมายเลขฮะดู
ไปยังไงฮะ
ไม่ใช่เวลา GTA ครับมัน
3 ชั่วโมงฮะ 3 ชั่วโมง 3 นาทีอีก19 วิ
โอ้3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง อัดมาได้ยังไงฮะ
เพราะว่าสามคาบแรกยังไม่ได้เรียน
แลบฮะ ป้ายอะไรฮะ ป้ายอะไรฮะ
ป้ายบอกทางมันบอกไปไหน
บอกทาง
บอกไปไหน
อาคารมีวาทิตอุตสาหกรรมฆากรรมลงรถบัมบคูเย่อาคารเกษตรไปทางนี้อาคารที่ดาวบ้านสี่ไปทางนี้เรือพระชำไปทางนี้เสาแม่น้ำไปทางซ้ายไอ้นี่อะไรทีเอ็มซีแก๊งอะไรอ่ะไม่รู้
ไม่เห็นจะเคยอ่าน
Wissly ใหญ่กว่า
สคริปต์ลองลงมา
ไว้ตรงนี้ สคริปต์ลงมา
ทะลุฝั่งนี้ไหมทะลุฝั่งนี้ไหมเนี่ย ฝั่งนี้เลยนี่
อันนี้เป็นป่า
มัน
ชอบจังอ่ะชอบก็ไป
โอ้ ไปดิเอา
ชอบก็ไป
ใครบีดอะบีดบีดบีดเอาหน้ากลัวดิ
อ๋อน่ากลัวน่ากลัว
วันนี้เราจะไปไหน เดินเข้าป่า
เรามา adventure กันนะ
ตอนนี้โอ้โหเจอซากปรักหักพังครับ
อยากจะมีอะไรกับทุกคนนะครับในการออกทริปครั้งนี้นะฮะเราไม่ได้มาด้วยค่ารถหรืออะไรเลยนะฮะ
ของ เราเดินฮะ
เราเดินมานะฮะ
ใช้กำลังคนล้วนๆฮะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศสวิตนะฮะ อากาศร้อนมาก
บริสล้นครับ
รถมอเตอร์ แบบ ร้อนจนเหงื่อแตก ถ้าเราซอยที่ไปจะเป็นสนาม
บ้านนะลินฮะ
บาสนะฮะ
เดี๋ยว
โอ้จาร์เลน
เยี่ย
บีบอยชินะครับ
ซากปรักหักพังครับ
นี่เรียกคนจน ฉายาว่าอาชิ
ยาวไปยาวไป
ไอที่กระโดแมว Wissly
นี่คือ
ปิชง Wissly ฉายานี้
ป๊อปปิ้งแจ็คนะครับ
คนอาจจะไม่รู้จัก
ป้ายอะไรฮะ
เขาลึกลับ
เพราะมันไม่ดังนะฮะวันนี้มันไม่ยอมขึ้นเวทีนะฮะ
แจ็คฮะ
บ้านครูนรินทร์เยี่ยกลุ่มที่1 ม 2ม 4 AB
เราสดมากเลยนะฮะ ที่มาอยู่ตรงนี้
ขยันมาก ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านแกเนี่ย
เลยพูดดังไม่ได้นะฮะ
รองเท้า วันนี้ของใครเอาไปคนละคู่คนละข้างจัดไปเลยครับ
ทำนะ
ขโมย
ดม
เอาไอ้
เฮ้เฮ้จอมปลวกจอมปลวก จอมปลวกจอมปลวก
จอมปลวก รับจอมปลวก รับจอมปลวกไม่ได้ว่า
วันนี้ไม่ รับไม่ได้
ไม่เป็น
เรามากี่คนแล้ว
กี่ตัวเราอยากไปกลัวมัน
อย่าบอกให้รู้นี่ตัวบีบอย
มันมีกี่ขาแล้วมีกี่ขา
บีบอยโรงเรียนบนนะครับกลัวหมานะฮะ ก็หมาหมัดเยอะกว่านะ
<laughs>
คนกินหมาฮะหมาหมัดเยอะหมาหมัดเยอะกว่า
นี่คือบีบอยแทนนะครับ แทงตูดหมาครับ
ยอมรับมัน
จริง
ช่างแม่งเหลือเกิน
นี่คือบีบอยเต้ยนะครับ
ยอดสับ โย พากูมาทำไมครับ
มาไกลแล้วนะครับ
กูไม่อยากมา
นี่คือ B-boy เต้ยนะครับ กับรองเท้าสีฟ้า
แต่
คู่ใจครับ หันหน้ามาแล้วหันหน้ามาหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจจะสังเกตนะฮะว่ารองเท้าของเขา มันใส่ก็จะมิสกับ รองเท้าโอคูคู่นี้มากนะฮะ
แวนครับแวน
ยูคูลมากเลยฮะ กับชุดสไตล์แบบ
โอ้โหนะไม่มีตังค์ซื้อ
เอารองเท้านักเรียนไปพ่นสีนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อ
อย่า เราจะเอากินไปขายข้างบนดีหรือไม่
เอาไหมล่ะกล้าไหมล่ะแค่นั้นแหละ
ทีบอยตกลงมาคอหักตาย
กล้าไหมล่ะกล้าไหมล่ะแค่นั้นแหละ
หน้าหนึ่งของวันพรุ่งนี้
เอาไหมล่ะ
เด็กบุญ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เด็กบุญห่าวตกตึกตาย
เพื่อห้าม ตกแช่น้ำตายตาพาต่อ ต่อหน้า16
นั่นมัน4/15ห้องผมเองฮะที่เตะบอลอยู่ แล้วทำไมผมไม่ไปเรียนกับเขามั่ง
ก็มันชั่วไงฮะ
ตำรวจ
ตำรวจเหรอฮะวิ่งสิฮะ อยู่ทำไมฮะ
งั้นจากกรมวัดตัวอีกบอก
มีหมอพี่หมอ
เราจะพารัดกลางสนามฮะไปแล้วคนที่
ตู้ตาม
เพื่อนผม
ทีมบาสเกตบอลเราพร้อม
โอ้
ทีมบอยเราพร้อมเลยนะ เสียชื่อได้ไง ลูกไม่เข้าอ่ะอีกนิดนึงอ่ะ
โอ้ย
เบาด้วย
เจ็บอันเนี้ย
ว้าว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  เฮ้ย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 มันสาวว่ายน้ำ
โอ้แดดร้อนมากฮะตอน
เฮ้ยเป็นเสื้อไหม ยาวไปยาวไป
ว่ายน้ำดีกว่าเฮ้เฮ้เฮ้นี่คืออะไรเยอะ
มีใครเปลี่ยนเสื้อไหม
ไม่รู้อะ
นี่สระว่ายน้ำ
เออนี่ไงคนบอกว่าหน้าคล้ายๆมึง
ทำไหน
ไม่รู้จักเลย